นุ่นเปิดโหมดหวานอวยพรวันเกิดท็อปขอบคุณที่เป็นต้นแบบในการรักโลก เปลี่ยนชีวิตธรรมดาให้มีคุณค่า สมกับเป็นคู่รักสายอีโคที่ยืนหยัดใส่ใจดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมมาเกือบ 17 ปีจริง ๆ สำหรับนักแสดงมากฝีมือนุ่นศิรพันธ์ และสามีท็อปพิพัฒน์ล่าสุดนุ่นเสิร์ฟภาพคู่สุดสวีทเพื่อ a birthday ท็อปที่มีวันคล้ายวันเกิดตรงกับวันนี้ 18 มีนาคม 68 ซึ่งตรงกับวันรีไซเคิลของโลก หรือ Global Recycling Day คำอวยพรที่กลั่นออกมาจากใจเลยมีเรื่องของการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอ่านแล้วหลายคนยิ้มตามด้วยความเอ็นดู โดยนุ่นได้โพสต์ภาพสุดสวีทอวยพรวันเกิดสามีผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวเองพร้อมแคปชั่นระบุว่าเธอเปลี่ยนชีวิตฉัน เราเปลี่ยนโลกด้วยกันหัวใจสีเขียว ลูกโลกที่แสดงทวีปเขอบคุณที่เปลี่ยนให้นุ่นจากการใช้ชีวิตแต่ละวันช่างธรรมดาให้มีคุณค่ามากขึ้นนะกูท็อปเธอ คือไอดอลของฉันนะวันที่เธอเลือกที่จะทำเพื่อโลกมีแต่คนสงสัย หรือกังวลว่าจะทำได้เหรอแต่เธอก็ยังยืนหยัดกับสิ่งนี้มาตลอด ถึงแม้ระยะทางจะทุลักทุเลเธอก็ยังเดินต่อเกือบ 17 ปีแล้วเนาะเส้นทางมันนานจนฉันคิดว่าเราก็ถึกเหมือนกันเนาะเนื่องในวันคล้ายวันเกิดของเธอ กูท็อป ขอให้เธอมีกำลังในการเดินต่อไปนะ ไม่ว่าเส้นทางมันจะเลี้ยวไปทางไหนเธอ จะมีฉันเสมอออก จากแม่สาวถึกของเธอหัวใจสีเขียว Happy Birthday ทอป หรือเธอจะเกิดมาเพื่อทำภารกิจนี้นะมันช่างตรงกันเหลือเกินวันนี้ ก็เป็นวัน World Recycling Day หวยเลข 18 ต้องมาแน่ๆใบหน้ายิ้มพร้อมด้วยแว่นกันแดด ซึ่งก็มีแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์แซวความสวีทหวานของคู่รักสายรักโลกกันอย่างเนืองแน่นใน entertain